ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอาจารย์ทอมมี่กับอาจารย์บัณฑิตมากๆนะคะ ก็คือในคลาสนี้เนี่ยสนุกมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าระยะเวลาจะนานมากต่อหนึ่งครั้งก็ตามนะคะ แต่ว่าเนื้อหาสาระเนี่ยคือน่าติดตามมากคือไม่กล้าลุกไปไหนเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเนื้อหาคือสำคัญทุกตอนเลย แล้วก็มีการทำเวิร์กช็อปตลอดนะคะ ซึ่งการทำเวิร์กช็อปเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้ฝึกฝนจนเข้าใจค่ะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าแบบต้องเวิร์กช็อปเยอะขนาดนี้เลยหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอหลังจากระยะเวลาที่ได้ทำเวิร์กช็อปไปเนี่ยก็เข้าใจแล้วว่าแบบที่ต้องทำเยอะๆก็เหมือนกับทำโจทย์ให้มันมากๆเหมือนให้มันเข้าใจแล้วก็แบบพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆได้นะคะ แล้วก็ที่ประทับใจมากๆคือการทำ on the job training ของแต่ละวันนะคะ คือบางวันเนี่ยบางทีก็ไม่สะดวกที่จะ real time ที่จะฝึกฝนกับอาจารย์เนอะแต่ว่ากลับมาอ่านย้อนตอนหลังเงี้ยค่ะ เช่นตอนกลางคืนเนี่ยดูว่าโจทย์ที่อาจารย์ให้เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มาลองเปิดกราฟดูว่าที่เราเข้าใจเนี่ยมันถูกหรือเปล่าเงี้ยค่ะ ก็คือทำให้ทำความเข้าใจได้มากขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็การเอาหน้าเทรดต่างๆเนี่ยมาใช้เนี่ยคือสามารถใช้ได้จริงจริง ๆ เลยเนี่ยก็คือลองทดลองกับตัวเองเนาะก็ลองทั้งหลายๆหน้าเทรดที่เรียนสัปดาห์แรกเนี่ยเรียนเรื่อง 5 แท่งกับ W เนี่ยค่ะก็ไปลองลงวิชาดู แต่ก็แบบลองด้วยแบบจำนวนเงินน้อยๆว่าแบบเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าอย่างที่อาจารย์พูดหรือเปล่าเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็แบบพอเรียน follow เรียน Happy Birthday คราวนี้ก็เริ่มติดใจใน2ท่านี้หลังๆก็คือจะมองหาแต่แบบหุ้นท่า Happy Birthday เพราะว่าได้ผลเร็วแบบชัดเจนรู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ล่าสุดก็ได้ตัว TNPC กับ SCM ค่ะแป๊บเดียวค่ะรู้เรื่องเลยแล้วก็ก่อนเรียนกับหลังเรียนความแตกต่างก็คือก่อนเรียนเนี่ยแบบที่อาจารย์ว่าเหมือนการโยนหัวก้อยอะค่ะซึ่งก็เลือกถูกเลือกผิดในหลายๆครั้งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะผิดอะแล้วก็พอร์ตก็แดงติดอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันค่ะหลังจากเรียนเนี่ยก็คือรู้จุดเข้ารู้วิธีการที่จะทำกำไรได้ดีขึ้นมากๆ แล้วก็การตั้ง conditional order เนี่ยคือช่วยชีวิตมากๆ เพราะว่าก็เพิ่งมารู้ทำให้ไม่ต้องกังวลแล้วว่าแบบบางทีทำงานติดพันแล้วเราแบบไม่ได้ดูหุ้นตัวนั้นตัวนี้ที่คิดว่ามันควรจะต้องขายหรือจะต้อง stop loss ไม่ได้ปล่อยให้มันแบบหันมาอีกทีก็คือไหลแล้วก็แบบพังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีมากๆค่ะสำหรับคอร์สนี้ก็ถ้ามีคอร์สหน้าก็สนใจจะลงต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ